เรียกได้ว่าเป็นอีกร้านอาหารสเปนิชอันดับหนึ่งในย่านราชพฤกษ์จริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับร้าน Bodegas Wine ที่การันตีโดยมิชลินไกด์สามปีซ้อนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม กับรางวัล Thailand Favorite Restaurant สองพันยี่สิบสี่ และรางวัล Restaurant from Spain Certification สองพันยี่สิบสี่ จากกระทรวงพาณิชย์ โดยในปีนี้ Bodegas Wine ได้ปรับรูปโฉมใหม่ในคอนเซปต์ใหม่ทั้งร้าน พร้อมกับจัดงานเปิดตัวไวน์ Discolo อย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบและเป็นการแนะนำเมนูพิเศษที่รังสรรค์ขึ้นใหม่ในฤดูกาลนี้ พร้อมชูวัตถุดิบส่งตรงจากสเปน และเพิ่มการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นจากประเทศไทย มาผสมผสานเพื่อช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น และลดผลกระทบของมลพิษจากการขนส่งวัตถุดิบ พร้อมใช้วัตถุดิบทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบ Zero Waste เพื่อตอกย้ำในคอนเซปต์การบริหารร้านที่ต้องการให้เป็น Sustainability Restaurant อย่างแท้จริงติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสำรองที่นั่งได้ทาง Facebook Fanpage Bodegas Wine
ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เราอยากแนะนำไวน์ Discolo ซึ่งเป็นไวน์ที่เล็กลงทุนในประเทศสเปนนะคะ เรามีโรงไวน์อยู่ที่นั่น ก็เลยอยากนำประสบการณ์ดีๆ กลับมาแชร์กับคนไทยค่ะ หลักๆเลยนะ อันแรกที่อยากนำเสนอเลยก็คือเป็นไวน์ออร์แกนิกอ่าแล้วก็อยู่ในแคว้นโตโร ซึ่งเป็นแคว้นที่มีไวน์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกว่าดูแลตั้งแต่ดินขึ้นมาเลยนะคะองุ่นดีไวน์ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูแลตั้งแต่ดินการปลูกไวน์เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใด ๆ เลย การเก็บนะคะ เก็บเกี่ยวเราก็ใช้เนี่ยค่ะ เก็บด้วยมือเลยนะคะ ไม่ใช้เครื่องจักรค่ะ เราโชคดีที่เรามี winemaker นะคะที่ที่เรารู้จักเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เขาเก่งมากๆนะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้ไปลงทุนอยู่ที่นั่นค่ะ เมนูที่ทำขึ้นมาเป็นเมนู seasonal ด้วยนะคะ เราใช้วัตถุดิบที่เป็นของสเปนนำเข้าผนวกกับเอามา twist กับวัตถุดิบที่เป็นของไทยเป็นอย่างเช่นปลาเราก็จะใช้ปลาจากประมงพื้นบ้านค่ะ ใช่ค่ะอ่านเมนูข้าวซอยไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ก็จะ twist กันระหว่างสเปนกับไทยเนาะมีความเป็นไทยอยู่ก็คือเขานำซอสข้าวซอยนะคะ แล้วก็ปลาที่ใช้เนี่ยค่ะเป็นปลาที่เป็นปลาจากประมงท้องถิ่นนะคะ เอามา dry age นะคะ แล้วก็เอามาทอดให้หนังกรอบนะคะราดด้วยซอสข้าวซอยหอมๆเป็นชาวเหนือของบ้านเรานั่นเอง เป็นอาหารเหนือของบ้านเราค่ะ เป็นเมนู seasonal ค่ะ จะมีในช่วงระยะเวลาที่เราเราเราหาปลาตรงนี้ได้นะคะ อยู่ประมาณ สาม เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ร้าน Bodegas Wine นะคะ อยู่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ สามารถมาได้ทุกวันนะคะ เราเปิดตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม ในวันเสาร์อาทิตย์เรามีรอบกลางวันด้วยสาขา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึงบ่ายสองค่ะอ่าวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามี live band นะคะ มีป๊อปแจ๊สเบาๆ ให้ enjoy กันด้วยค่ะเชิญชวนก็ welcome ทุกท่านนะคะ อยากให้มาเปิดประสบการณ์อาหารสเปนฟิวชั่นนะคะ มีความเป็น innovative แล้วก็รักโลกด้วยค่ะ